ก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Arise Crossover นะครับ ก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปขึ้น rank กันนะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มี rank เนี่ยอยู่ที่ rank S นะครับก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะ หรือก็มุมตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนจะตันอยู่ที่ rank N หรือแรง G เนี่ยครับผมจำไม่ได้แล้วเนาะนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ rank SS นะนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้น rank นะครับเป็น rank SS นะครับผมเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่แค่ rank S อยู่เลยนะครับก็เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกันนะครับ แล้วก็ให้ดูด้วยนะว่าวิธีการขึ้น rank เนี่ยมันต้องไปยังไงนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูตัวละครของผมสักนิดหนึ่งนะก็ตัวละครผมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็มีแรง G ทั้งหมดสองตัวเนาะแล้วก็จะเป็นแรง S นะครับประมาณนี้นะ นะครับแล้วก็จะเป็นดาบนะครับผมเนาะซึ่ง patch นี้เนี่ยดาบเนี่ยก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูดาบนิดนึงนะครับดาบผมเนี่ยก็จะเป็นแรง C นะครับ damage เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนะแล้วก็จะมี buff อันนี้นะครับเป็น buff เพิ่ม damage อ่า ไอ วี นะครับก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะครับเป็นหกนั่นเองนะครับยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะก็สามารถเอาไปอัพขึ้น rank ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้อัพขึ้น rank เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้น rank เป็น SS กันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องไปที่เกาะแรกนะครับเกาะแรกที่อ่าเรานั้นเกิดนั่นเองนะครับผมนะนะฮะมันอยู่ตรงกลางตรงนี้นั่นเองเนาะแล้วก็บินไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมังกรนะมังกรโค้ชนะครับก็สามารถไปใส่กันได้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะหมดอายุแล้วนะครับผมเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีคูณสองของเบรุอยู่นะครับผมเนาะก็สามารถไปฟาร์มกันได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เบรุนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะนะครับก็จะมีโอกาส drop ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคเรามาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกาะแรกนะคนดูนะนะครับผมเนาะแล้วเราก็จะเดินมาตรงนี้นะคนดูนะครับเราก็จะวิ่งไปตรงนี้นะครับมันจะอยู่ทางซ้ายตรงนี้นะนะครับ มันจะเป็นเหมือนตึกให้เราขึ้นไปนั่นเองนะครับเป็นตึกอ่าเลื่อน rank นั่นเองนะครับเหมือนในอนิเมะเลยนะครับนี่เป็นตึกแบบนี้นั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เลื่อน rank นะครับพอเราเข้าประตูมามันจะอยู่ทางขวาตรงนี้นะคนดูนะครับเออเออ อ่าตรงนี้นั่นเองนะเราจะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่นะอ่าการทดสอบเลื่อนระดับนะครับผมแล้วก็คุยไปนะนี่นะครับก็จะเป็นอ่าดัน rank S นะครับก็คือทดสอบเพื่อเพิ่มระดับเป็น rank SS นะครับก็จะเป็น dungeon นั่นเองนะก็จะมีความยากก็พอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลงกันเลยนะครับเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ย dungeon เนี่ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแต่ความยากของมันเนี่ยก็คือมันนานมากนะคนดูก็คือมันโคตรนานเลยนะครับกว่ามันจะหมดแรงนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือมันเล่นนานมากนะคนดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูนะครับมันจะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณยี่สิบประตูนะคนดูนะบอกเลยว่าลงกันแบบโอ้โหตาแตกแน่นอนนะครับ นะคือมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคนดูสำหรับรันดันเนาะคือเราวิ่งผ่านได้เลยนะครับเนี่ย เราใช้ไอตัวละครเราตีได้เลยนะคนดูนะ ทีเดียวแตกทีเดียวแตกได้เลยนะครับ ประมาณนี้เห็นปะคือมันง่ายนะสำหรับดันเนี่ย นะครับมันจะไปยากอีกทีตรงที่แรง S S S ขึ้นไปเนี่ยยากนะครับคือยากจริงนะ คือคือแบบวันไม่ one shot นะคนดูต้องแบบโอ้โหต้องอาวุธโหดมากนะถึงจะ ถึงจะขึ้นจาก SS ไปอีก rank หนึ่งได้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้น rank SS เนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับว่าขึ้นไปอีก rank หนึ่งเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะ นะครับอันนี้เราก็ลงไปเรื่อยๆนะคนดูนะครับแล้วก็ฟันไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคนดูนะครับสำหรับช่วงนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ฟันอ่าศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ คือวิ่งผ่านก็ตายแล้วนะคนดูนะครับสำหรับดันนี้นะขึ้นเป็น SS นั่นเอง จริงๆ rank เนี่ยมันจะมีทั้งหมดหลาย rank อยู่นะคนดูถ้าเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นพวก rank C นะครับ แรง C แรง E แรง A อะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องเล่นหลายๆตาหน่อยนะถึงจะขึ้น rank ไประดับ rank SS อะไรอย่างนี้ได้นะครับผมก็เล่นค่อนข้างนานเอาเรื่องนะคนดูนะครับแต่ก็ไม่ยากนะครับเกมนี้เนี่ยเล่นไม่ยากนะคนดูนะครับสายฟรีเนี่ยอยู่รอดแน่นอนนะใครที่ไม่เติมนะครับ แล้วก็ game pass เนี่ยก็สามารถ ใช้ฟรีได้ด้วยนั่นเองนะครับไม่ต้องเติมนะ โอเคแล้วก็ฟันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลงทั้งหมดเนี่ยก็ค่อนข้างนานเอาเรื่องนะคนดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่า speed คลิปให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะไปนานเอาเรื่องขนาดไหนนะครับผมโอเค ก็สำหรับมอนในดันของ rank ขึ้นเป็น SS เนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ T นะคนดูนะก็คือหก เอ่อประมาณ หกจุดสาม T นะคนดูก็คือแบบไม่เยอะมากนะคนดูนะแค่อาวุธเราเนี่ยก็ล่อไปเป็นประมาณสองร้อย T แล้วนะครับก็คือ one shot ได้เลยนะ นะครับ แต่ไออีกขึ้น rank อีกอันหนึ่งเนี่ยคือเลือดเยอะจริงนะนะครับโอเค โอเคครับคุณดูเมื่อเรามาถึงประมาณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพแบบนี้นะเป็นบันไดแบบนี้นะครับก็คือจะใกล้ถึงจบดันแล้วนะคนดูนะก็ลงไปค่อนข้างนานเลยนะครับผมเนาะหลายประตูจัดนะคนดูนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้เนี่ยก็คิดได้เลยนะครับว่ามันใกล้แล้วนะครับผมนะประตูก็จะเปิดทางด้านขวานะครับ อ่าตรงนี้เนาะ คือใกล้แล้วนั่นเองนะครับใกล้ที่จะ ถึงความจริงแล้วนะครับก็ลงมานานเอาเรื่องเลยนะครับผมเนาะโอเคไปลุยกันต่อ เรียบร้อยนะคนดูตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงกันที่บอสแล้วนะคนดูนะ อันนี้ก็จะเจอบอสเป็นอูคิโอล่านะคนดูนะครับ แบบนี้เลยนะเท่ๆเลยนะครับ บอสอุนคิโอล่านะครับ ก็เลือดประมาณคิวนะคนดูนะนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะลงได้แบบชิวๆนะครับ แล้วก็รอนิดนึงนะ ไม่ได้ one shot อะไรนะครับ เลือดก็เป็น Q นะ แต่ถ้าเป็น T เนี่ยเราสามารถ one shot ได้นะครับ แต่ Q เนี่ยยัง one shot ไม่ได้นะคนดูนะครับ ก็ต้องรอนิดนึงนะครับผมเออคนดูมันจะมีเวลาด้วยนะคนดูนะนี่นะครับเป็นเวลาสองนาทีเนาะก็คือถ้าเกินเวลานี้เนี่ยดันก็จะไม่ผ่านนั่นเองนะ mission fail นั่นเองนะครับผมเนาะ นะครับอันนี้ก็ผมก็เหลือเวลาประมาณสองนาทีสิบกว่านะครับผมเนาะในการที่จะลงดันให้ผ่านนั่นเองนะครับเป็น เลื่อน rank นั่นเองนะครับผมเนาะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการเลื่อน rank ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็พอเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถออกได้เลยนะครับ หรือรอเวลาก็ได้นะรอเวลาก็คือมันจะทำการ reset ให้เองนั่นเองนะครับโอเคครับคนดูตอนนี้เนี่ยเราก็รอเวลาจนมันรีห้องเสร็จปุ๊บเนี่ย rank ผมก็กลายเป็น rank SS เลยนั่นเองนะครับผมนะเราก็จะได้ SS มาเลยนะครับก็จะเพิ่ม damage ให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ผมไม่ได้ดูนะถ้าจริงเบรุเนี่ยมันจะถ้าเป็น rank S นะคนดูมันจะอยู่ประมาณสี่ทีนะครับแต่พอเราขึ้น rank เนี่ยก็จะกลายเป็นห้าทีนะนะครับก็เพิ่มมาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสลับเบรุ rank G นะคนดูนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปอ่าไปดูกันนะครับว่าถ้าเราขึ้น rank SS เป็น rank อีก rank หนึ่งเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับผมเนาะซึ่งบอกเลยว่าโหดจริงนะครับผมนะผมก็ไปนี่มาแล้วนะครับเออก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวขอแวะตีเบรุซะหน่อยละกันนะครับเพื่อ drop G นะ ซึ่งผมก็เคยตีเบรุ drop G มาแล้วนะครับก็ดวงค่อนข้างดีนะครับผมเนาะก็เป็นอาเบเบรุนะคนดูนะเป็นราชามดนะครับก็ตีง่ายแล้วนะครับยุคนี้เนาะตอนนี้นะ นะครับเพราะว่า damage เนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะกันแล้วนะครับ damage อาวุธเนาะคนดู นะครับคนก็ไม่ค่อยตีกันแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ คือมันก็มีกันหมดแล้วอะเออง่ายนะครับสำหรับเบรุเนาะ แล้วอาวุธเนี่ยมันมันเป็น meta อาวุธด้วยนะครับช่วงนี้ ช่วงแรกนี่ก็ฟาร์มมดกันแรกเลยนะครับผมเนาะตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มมดกันแล้วนะครับไปฟาร์มเงินซะส่วนใหญ่นะคนดูไปฟาร์มเงินเพื่อตีอาวุธนะครับ นี่ราชามดออกมาแล้วนะครับผมเนาะเบรุนั่นเองนะครับคือตีเร็วมากนะตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ยโอ้ยก่อนจะได้แต่ละ damage เนี่ยคือน้อยมากนะคนดูตอนนี้ก็ค่อนข้างไปไกลนะครับโอเคสกัดไม่ติดนั่นเองไม่เป็นไร นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะแรกกันต่อเลย โอเคครับคนดูตอนนี้ก็ผมก็ถึงกันที่เกาะแรกแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเราขึ้นอีก rank หนึ่งเนี่ยมันจะยากหรือเปล่านะคนดูนะครับเป็นอีก rank หนึ่งนะคนดูซึ่งคนที่ขึ้น rank นี้ได้เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยมากนะถ้าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยเห็นแค่คนเดียวนะครับแต่ก็อาจจะมีขึ้นเยอะกว่านี้แล้วนะครับก็เป็น rank G นะคนดูนะนี่นะครับ ก็ลงดันระดับ rank SS นะครับเพื่อกลายเป็น rank G นะเดี๋ยวเราจะมาดูเลือดมอนสักนิดหนึ่งนะครับว่า มันไหวหรือเปล่านะครับผมเนาะถามว่ามันพอตีได้ไหมผมก็คิดว่าน่าจะพอตีได้นะคนดูแต่มันไม่ทันเวลานั่นเองนะครับเห็นปะเลื่อนเนี่ยเป็นคิวเลยนะคนดู นะครับคิวแบบนี้เลยนะครับ ประมาณคิวเลยนะคนดูเห็นปะนี่นะครับสิบหกคิวนะคนดู คิว A เนาะนะครับดันที่เราตีผ่านมาเนี่ยเป็น T นะก็คือง่ายเลยนะครับพอมาเป็น Q แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมนะ ถามว่ามันลงได้ไหมผมคิดว่ามันลงได้นะครับแต่มันจะเวลาไม่ทันนะคนดูนะก็คือเวลาถ้าเวลาหมดปุ๊บเนี่ยเราก็จะแพ้นั่นเองนะครับผมเนาะ คือมันตีได้อยู่แล้วนะครับตีไปเรื่อยๆได้นะครับแต่เวลาไม่ทันนั่นเองนะก็เลยไม่สามารถขึ้นแรงได้นะครับจนกว่ามันจะ one shot นะถ้า one shot ได้เนี่ยก็ชิวๆเลยนะครับแต่ก็ค่อนข้างยากเลยนะครับในการที่จะ one shot นะคนดู นะครับต้องอัพดาบเนี่ยจงไปถึงเลเวลแบบโหดๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับคุณดูคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาขึ้น rank ให้คุณผู้ชมดูนะครับเป็น rank SS นะนะครับก็ขึ้นค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยก็ลองไปขึ้นกันดูนะแค่มีมดระดับอ่า rank S ของเบรุแบบนี้ก็สามารถขึ้น rank ได้แล้วนะครับหรือไม่ก็จะเป็นไอ้มดตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นมดลูกน้องนะก็สามารถขึ้น rank S ไปถึง rank เอส เอส ได้เลยนะครับแบบง่ายๆนะเน้นเป็นในส่วนของเจ้าตัวดาบนะครับก็สามารถขึ้น rank ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคไปลองเล่นกันดูนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย